ในคดีที่ประธานวุฒิสภาส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี สิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ ประกอบ หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่ และวงเล็บห้า หรือไม่ เป็นเรื่องพิจารณาที่ สิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลไม่อนุญาต ให้มีการถ่ายทอดภาพและเสียงในการไต่สวน เนื่องจากพยานบุคคลที่มาให้ถ้อยคำเป็นพยานคู่ และคดีมีความลับเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ ห้ามมิให้ผู้เข้าฟังการไต่สวนของศาลรัฐธรรมนูญ นำข้อความการไต่สวน ไปเผยแพร่และห้ามไม่ให้บิดเบือนข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายในลักษณะที่สร้างความเข้าใจผิดต่อสาธารณชน เจ้าหน้าที่วันนี้มีใครมาบ้าง
กราบเรียนประธานศาลรัฐธรรมนูญและคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เคารพจากการคดีรัฐธรรมนูญชำนาญการ ขอนำเรียนการมาศาลของคู่กรณีและพยานดังนี้ ฝ่ายผู้ร้องประธานวุฒิสภามอบฉันทะให้ผู้แทนมาศาลดังนี้ หนึ่ง พลเอกสวัสดิ์ทัศนาสมาชิกวุฒิสภา สอง พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรสมาชิกวุฒิสภา สาม นายชนินแก่นฮีรัน สี่ นายตรินแก่นฮีรัน และห้า นายอมรสุวรรณโรจน์ ฝ่ายผู้ถูกร้องนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมาศาล พยานศาลรวมสองปากมาศาลดังนี้ หนึ่ง นางสาวแพทองธารชินวัตรผู้ถูกร้อง และสอง นายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ บัดนี้ทุกฝ่ายพร้อมที่จะให้ถ้อยคำต่อศาลแล้วครับ
คนศาลได้มอบหมายให้ท่านวิรุณแสงเทียนและท่านนพดลทิพย์พิทักษ์ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เป็นผู้ดำเนินการพิจารณา
เดี๋ยว
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวให้ท่านวิรุณดำเนินการครับเดี๋ยวเป็นให้ท่านวิรุณกับท่านนพดลเป็นผู้ดำเนินการแล้วก็มีท่านตุลาการอื่นร่วมซักถามด้วยนะครับก็ขอให้ท่านวิรุณดำเนินการไปก่อนนะครับเชิญครับ
ครับเดี๋ยวจะ สืบเลขาสมชก่อนนะครับนายชัดชัยฟางชวดเพราะฉะนั้นให้นายกออกไปรอข้างนอกนะครับ ขอเชิญพยาน
ทุกประการ
นั่งลงนะครับ